ครับก็สวัสดีกันนะครับ เทปนี้ก็มาฟังเรื่องราวกันต่อเลยนะครับ ก็ใน ในปีสี่สี่เจ็ดนะครับ ก็หลังจากที่ผมมีเรื่องฟ้องร้อง ขึ้นขึ้นลงขึ้นศาล เรื่องหุ้นส่วนนะครับ ก็หลังจากคดีจบแล้วนะครับ ผมก็ได้มาเช่า <coughs> ผมก็ได้มาหาที่เช่านะครับ ที่ที่เช่าคิดว่าจะทำคาราโอเกะเองนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเอ่อเรื่องที่ฟ้องร้องกันเนี่ย เพราะว่าเรา เราทำคาราโอเกะมันมีหุ้นส่วนหลายหลายหุ้นนะ แล้วมันก็มีปัญหาเยอะนะครับ ผมก็เลยคิดว่า จะมาทำเองนะก็หาสถานที่นะครับ ก็มาได้ที่ มาได้ที่ สวนกวางตุ้งนะครับ สวนกวางตุ้งที่ ที่บริเวณสามแยก สามแยกเจริญกรุง นะครับ ก็ได้ ได้เช่าได้เช่าห้องอยู่ห้องก็เป็นห้องเล็กๆนะครับ อยู่ อยู่ข้างๆสวนกวางตุ้งนะครับ ก็เดือนละ เจ็ดพัน เดือนละ เจ็ดพัน นะครับ ก็เช่าเฉพาะชั้นล่าง ผมก็คิดว่าเออจะลองทำดูนะครับ ก็เลยก็เลยเช่าไว้ นะครับ แล้วก็พอ พอ พอเช่าไปผมก็ เช่าไปอยู่ดูสักพักหนึ่ง ก็ เอ่อก็ไปหาคนรู้จักกันที่เคย ที่เคยร้องเพลงด้วยกันนะครับ ก็เรียกว่าจะให้เขาให้เขามาเป็นแม่ครัวนะครับ ให้เขามามาเป็นแม่ครัว เพราะว่าเขาอยู่แถวนั้น เขาพักอยู่แถวนั้น แล้วก็อีกอย่างเขาก็รู้จักคนเยอะนะครับ ก็เลย ก็เลยคิดว่าจะไปติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็ เขาก็มาอยู่เขาก็มาอยู่ด้วยกัน เออเขาก็มาอยู่ อยู่ช่วยอยู่ช่วยงานนะครับ ก็ เป็น เป็นแม่ครัวอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ปรากฏว่าก็เอ่อ ลูกค้าก็ไม่ก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าเราเราเพิ่งมาเปิดใหม่ ลูกค้าก็ยังไม่มีนะครับ ก็เลย ช่วงนี้ก็เลยคิดว่า เอออย่างนี้อย่างนี้ มันพอมีไอในห้องนี้มันพอมีที่นะครับ ก็เลยคิดว่าไปเช่าไปไปหาซื้อโต๊ะปิงปองมาตัวหนึ่งนะครับ ก็ไปซื้อมา ไปซื้อโต๊ะปิงปอง ตัวใหม่มาตัวหนึ่งนะครับ ก็ราคา ห้าพัน บาท นะครับ แล้วก็ตั้งตั้งไว้ให้ลูกค้ามามาเล่นนะครับ ที่โต๊ะปิงปองนี้ แล้วก็ ก็มาได้เฮียลิมเฮียลิมที่ว่า อยู่เท็กซัสนะครับ อยู่เท็กซัสที่ ที่เขาเอ่อ ก็พอจะมีฝีมือหน่อยนะครับ ก็เขาเคยตีได้แชมป์ชายคู่นะครับ ก็ ก็มาช่วยดู ช่วย ดู ดูอยู่อยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ เขามีเพราะว่าบ้านเขาอยู่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะครับก็ไปบอกเขาเขาเขาก็มาช่วยดู ดูอยู่สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ ผมก็เปิดก็เปิด ก็เปิดโต๊ะปิง เปิด ให้เขามาตีปิงปองนะครับก็ก็คิดเขา คิดคนที่จะมาเล่นเนี่ย ก็ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็ ประมาณยี่สิบบาทครึ่งชั่วโมงประมาณยี่สิบบาท นะครับก็ปรากฏว่ามันก็มีลูกค้า ก็พอมีนะครับแต่ก็มันก็มีมันก็มีไม่มาก แล้วก็ร้องเพลงนี่ก็ก็คิดว่าเออจะทำควบคู่กันไปแล้วก็ขายอาหารอะไร นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ ที่สวนกวางตุ้งนี้ก็ได้พบกับ เออก็ก็มี ก็มี ก็มีลูกค้ามาเล่นนะครับลูกค้ามาเล่นก็ ก็มีคนหนึ่งชื่อดมนะครับชื่อดมเขาก็ทำงานอยู่ยาสูบ <coughs> อยู่ที่ยาสูบคลองเตยนะครับ แล้วก็ เขาก็พอดีเขาเขาชอบขี่จักรยานแล้วก็ขี่จักรยานผ่านมาก็เลย ก็เลยแวะ แวะมาดูแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็มาเป็นลูกค้าตีนะครับมาเป็นลูกค้าเล่น เล่นปิงปอง นะครับทีนี้ก็พอ พออยู่มาอยู่ไป อยู่มาอยู่ไปก็ มันกิจการมันมันไม่ค่อยดีนะครับก็อยู่ไปได้สักหลายเดือนเหมือนกัน หลายเดือนผมก็เลย ก็เลยท้อใจ นะครับท้อใจก็เลยเลิก เลิกเช่าเลิกเช่านะครับเลิกเช่าก็เลย ก็เลยกลับมาตีที่ เมอรี่คิง ที่เมอรี่คิงตอนนั้นยังไม่ปิดกิจการนะครับพอ พอมีข่าวว่าเขาจะปิดกิจการผมก็ไปซื้อโต๊ะซื้อซื้อโต๊ะ ที่เขาจะเลิกกิจการเนี่ยก็ไปซื้อโต๊ะเข้ามาสี่ตัว สี่ตัวก็รวมกับที่ผมมีอยู่ ก็รวมเป็นห้าตัวนะครับก็ไปซื้อมาแล้วก็มามาได้ที่สามยอดแล้วก็ทำมาเรื่อยนะครับ แล้วก็ คนชื่อดมคนคนคนชื่อดมนี่เขาก็พาเพื่อน เขาก็พาพาเพื่อนมาคนหนึ่งนะครับชื่อแมน ชื่อแมนนะครับเขาก็มาตี มาตีมาเล่น มาเล่นที่สามยอดที่ผมเปิดอยู่นี่นะครับแล้วก็ ต่อต่อมาก็ ก็ที่นี่ก็พออยู่ได้นะครับ ก็พออยู่ได้ก็ มีมีเพื่อนฝูงมาตีกันหลายคนนะครับก็มีคนหนึ่งที่ที่ชื่อหวดแล้วก็ที่ต่อมาเรียกว่าเป็นสิงห์โบเบ้นะครับที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ ก็อยู่ที่นี่มาได้สักประมาณห้าปีนะฮะแล้ว แล้วผมก็เกิดความเบื่อหน่าย เกิดความเบื่อหน่ายก็ก็เลยไปออกงานวัด ไปออกงานวัดที่วัดอินมั่งอะไรมั่งใช่ไหมเพราะว่าที่วัดอินนี่เราก็ มันก็มีเด็กๆมาตีนะครับเราก็ด้วยความที่ว่า ไอ้ปิงปองเนี่ยมันพอ เด็กๆที่มาตีเนี่ยถ้าเขาถ้าเขาไม่เคยเล่นมาก่อนหรือว่า เอ่อ เขาไม่เคยเล่นมาก่อนเขาก็อยากจะตีนะครับทีนี้ก็ ถ้าหากว่าเขาจะไปตีที่โรงเรียนหรือว่าตีอะไรไม่ไม่มีเพื่อนเขาตีไม่เป็นก็ไม่มีใครอยากจะเล่นกับเขานะครับแล้วก็ ด้วยความที่ตอนตอนเป็นเด็กเนี่ยเราก็เราก็อยากตีนะครับแล้วก็มันมันนึกถึงสภาพสภาพว่าเออ เด็กเด็กเด็กที่เข้ามาเที่ยวงานวัดเนี่ยเขาก็อยากจะตีแต่เขาไม่มีเพื่อนบางทีเราเราก็ตีเป็นเพื่อนเขาแล้วก็สอนเขานิดๆหน่อยๆนะครับพวกพวกเด็กๆนี้ก็เลย ก็เลยที่วัดที่งานวัดนี่ก็มาเป็นประจำทุกปีมาได้ ห้าหก ห้าหกปีแล้วนะครับเพราะเราก็คิดว่าเออของมันถึงจะได้หักค่าใช้จ่ายถึงจะได้วันวันละร้อยบาทก็ก็โอเคนะเพราะว่าเราก็ทำด้วย เราก็ทำด้วยใจรักอีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ได้เป็นส่วนหนึ่งหาเงินให้วัดหา หาเงินให้วัด แล้วก็ส่วนส่วนหนึ่งก็เป็นค่าเช่า เอ้ยเป็นค่ารถเป็นค่ารถขนไปมานะครับก็ก็ ก็ช่วยช่วยกันไปและอีกอย่างหนึ่งไอ้โต๊ะปิงปองเราก็เราก็ไปซื้อหาเราก็มีอยู่ก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย นะครับก็เลยก็เลยทำมาเรื่อยนะครับ ก็เลยทำมาเรื่อยเพราะว่าบางทีเราเห็นเด็กๆที่ที่มาตีนะครับ บางทีพ่อแม่บางทีพ่อแม่ก็มาก็มาตีนะก็พาลูกลูกตัวเล็กๆมาวิ่งเล่นอยู่ มาวิ่งเล่นอยู่รอบๆโต๊ะเราเห็นแล้วเราก็ เราก็เป็นสุขนะครับที่ทำให้ ที่ทำให้ทาง เด็กๆพวกนี้เขาเขามาวิ่งเล่นนะครับแล้วก็พ่อแม่เขาก็ได้มา พ่อแม่เขาก็ได้พาลูกมาเที่ยวงานวัดแล้วก็มาเล่นนะครับแล้วก็เป็นสุขใจอย่างหนึ่งนะครับถึงว่ามันจะได้ไม่มากผมก็คิดว่าจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาพูดถึงคนชื่อชื่อดมนะครับ คนชื่อดมนี่เขาก็ รู้จักพอรู้จักเขามาหลายปีแล้วร่วม เจ็ดแปด ปีแล้วครับ พอร่วมร่วม เจ็ดแปด ปีเขาเล่นเล่นเอ่อเขาเล่นเล่นไปรู้สึกตอนหลังร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรงก็ไม่ค่อยสบายนะครับก็เลย ไม่ค่อยสบายแล้วว่าเป็นมะเร็งมันเป็นมะเร็งที่ลำไส้เนี่ยมันก็ ต่อมาเขาก็อยู่เขาก็อยู่ได้ไม่นานเขาก็เสียชีวิตไปนะครับ แล้วก็คนชื่อคนชื่อหวดที่ว่านี่ที่ว่าเป็นที่ที่ผมเรียกเขาว่าสิงห์โบเบ้เนี่ยนะครับเพราะว่าเขาขายเสื้อผ้า ขายส่งอยู่ที่โบเบ้ นะครับเขาก็ คนนี้ก็เหมือนกันเขาก็ชอบกินเหล้าสูบบุหรี่นะครับเขาก็ชอบกินเหล้าสูบบุหรี่ แล้วเขาก็เขาก็มีเงินเขาก็มีเงินอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งผม ซึ่งผมคำนวณดูเขาน่าจะมีมีเงินอยู่หลายล้านนะครับมีเงินอยู่หลายล้านอาจจะเป็นมรดกของพ่อพ่อแม่ พ่อแม่เขาแบ่งมาให้ นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็น ที่เขาค้าขายเสื้อเสื้อผ้าอะไรเนี่ย แล้วก็เป็นมรดกที่พ่อแม่เขาแบ่งมาให้เราก็ไม่ค่อยได้ เอ่อ เขาก็ไม่ค่อยได้เล่าให้ฟังนะครับแต่ก็คบกันมันก็ก็เหมือนกับเพื่อนสนิทเลยนะครับพอหลังจาก หลังจากที่เลิกเลิกจากที่สามยอดเลิกจากที่สามยอดผมก็ขนโต๊ะกลับนะครับแต่ก็มีเบอร์โทรศัพท์ก็ยังติดต่อกันอยู่นะครับพอ พอวันอาทิตย์ พอวันอาทิตย์เขาก็ เขาก็ชอบคนนี้คนชื่อหัวนี่เขาก็ชอบกินเหล้าสูบบุหรี่นะครับ แล้วเขาก็พอมีเงินหน่อยเขาก็ชอบเล่นทอง นะครับไปซื้อไปซื้อทองแท่ง ซื้อมาขายไปอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็ได้มา มาซื้อห้องห้องมาซื้อห้องชุดห้องหนึ่งที่ ที่เมอร์เลคิงซึ่งซึ่งปัจจุบันเปิดเป็น เมกานะครับศูนย์การค้าเมกาเขาก็ไปซื้อห้องห้องห้องหนึ่ง น่ากลัวก็หลายล้านเหมือนกันนะครับเขาก็เขาก็ซื้อเงินสด นะครับเพราะว่าเขามีเงิน แล้วเขาก็ไปซื้อห้อง ห้องชุดคอนโดที่ที่โบเบอีกอีกห้องหนึ่ง นะครับ ก็ ก็อย่างว่าครับตามภาษาคนมีเงินนะครับเขาก็ซื้อเขาก็ซื้อซื้อซื้อไว้แล้วแล้วก็ก็เป็นคนที่ว่า ไม่มีครอบครัวนะครับไม่มีครอบครัวคือ เคยมีแฟนแต่ก็ไม่มีลูกมีเต้าแล้วก็เลิกลากันไปนะครับ ก็เลิกลากันไปก็เลยเป็นเป็นเป็นคนโสด แล้วเขาก็ชอบ กินเหล้าสูบบุหรี่นะครับก็ภายหลังจากนั้นก็ ก็คบหากันมามาเรื่อย ก็คบหากันมาเรื่อยนะครับแล้วก็ก็เขาก็ชอบร้องเพลงบ้างเวลากินเหล้าเวลากินเหล้าก็เวลาวันอาทิตย์วันอาทิตย์ เขาขายของเสร็จตอนเย็นเขาก็จะ เขาก็จะออกมากินเหล้าเที่ยวเที่ยวกินเหล้านะครับคนนี้เขาก็ชอบเที่ยวอาบอบนวดกินเหล้าแล้วก็ร้องเพลงคาราโอเกะนะครับ ก็ ก็โทรมาชวนผม โทรมาชวนผมไปร้องเพลงที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็ ผมก็ไป ก็คบคบหากันมานานก็รู้จักกันมา มานานนะครับก็เป็นสิบปีแล้ว ทีนี้ ทีนี้พอ เนื่องจากว่าเขาเป็นคนกินเหล้าสูบบุหรี่นะครับมีอยู่วันหนึ่งก็ น่าน่ากลัวจะกินเหล้าเกินขนาดหรือไงก็ไม่รู้ แล้วก็กลับเขาก็กลับไปที่ห้องห้องเช่าไอ้ห้องห้องคอนโดที่เขาซื้อไว้ที่โบเบนะครับ แล้วก็นอนไปแล้วก็เกิดหัวใจวายไปหัวใจวายก็ ก็เสียชีวิตไปคน เขาก็อายุอายุน้อยกว่าผมประมาณเกือบเกือบสิบปี ก็เหมือนกับคนชื่อดมนะครับก็น้อยน้อยกว่าผม ก็ประมาณสิบปีนะครับ แล้วก็คนชื่อดมก็พาพาคนชื่อแมน คนชื่อแมนมาก็เลยรู้จักกันก็เลยคบคบหากันมาเรื่อยนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าคนชื่อมอคนชื่อแมนเนี่ยเขาเป็นคนเชียงใหม่นะครับเขาเป็นคนเชียงใหม่แล้วก็ เขาก็ชอบ ชอบ คือเป็นหนุ่มเจ้าสำราญอ่ะ แล้วว่าทางทางบ้านเขาก็น่าจะมีมีเงินมีทองนะครับเขาก็ไม่เป็นเขาก็ทำงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับก็บางทีบางทีลงมาอยู่กรุงเทพก็ลงมาอยู่ สองสาม เดือนก็แรกๆก็มาขับแท็กซี่มั่งอะไรมั่ง แล้วก็ แล้วก็ไปได้ขับแท็กซี่ก็ไปได้ รู้จักกับคนคนกัมพูชานะครับก็รู้จักกันก็เลยจีบกันมา เขาก็จีบ พอก็จีบกันมาแล้วก็แล้วก็ได้เสียเป็นเป็นแฟนกับกับกับคนกัมพูชาแล้วก็ ก็ นัดหมายกันว่าจะไปจะไปแต่งงานกับกับเขาที่ ที่กัมพูชานะครับ ก็ชวนผมไป นะครับชวนผมไปผมก็คิดว่าเออผมก็อยู่ว่างๆผมก็จะลองไปเที่ยวดูนะครับ แล้วก็ก็นัดกันจะไปแต่ก็ก็คาดกันไปนะครับก็ ก็ไม่ได้ไปเขาก็ไปคนเดียว นะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็ คนนี้ เรื่องราวของเรื่องราวของเขาเขาก็ เขาก็ไปได้กับคนกัมพูชาแล้วก็อยู่กัน ก็น่าจะหลายปีเหมือนกัน นะครับแล้วเขาแล้วก็มีอันต้องเลิกลากันไปนะครับสำหรับคนคนนี้แล้วเขาเขาก็กลับไปอยู่เชียงใหม่ทีนี้เขาก็ไปอยู่เชียงใหม่ก็ทำไปไปมีอาชีพใหม่มามาเรียนตัดผมเอ่อมาเรียนตัดผมใช่ แล้วก็เนื่องจากไปเนื่องจากเขาทางบ้านเขามีเงินเขาก็ส่งส่งให้เขา ส่งให้เขาใช้ทุกเดือนทุกเดือนเดือนละหมื่น นั่นแหละเดือนละหมื่นเขาก็ พอเป็นช่างตัดผมก็ ก็นั่นแหละครับก็ชอบซื้อของชอบซื้อไอ้ปัตเตอร์เลียนอะไรตัวหนึ่งเนี่ย ซื้อซื้อสะสมไว้เป็นเป็นสิบตัวเลยนะครับแล้วเขาก็ทำอาชีพของเขาไปตอนนี้เขาก็อยู่เชียงใหม่นะครับ ก็เคยโทรมาให้ผมไปไปเที่ยวเหมือนกันนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ไปนะครับเพราะผมก็ เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนที่มีแฟนมีแฟนเป็นคนเชียงใหม่เนี่ยก็คบหากันไปแล้วก็ ผมก็ไปมาเป็นเวลาตั้ง ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบปีนะครับที่เชียงใหม่เนี่ยขึ้นขึ้นลงลงผมก็ผมก็เกิดความเบื่อหน่ายก็ก็เลยไม่อยากไป ครับทีนี้ หลังจากที่เลิกจาก ที่เลิกจากที่สามยอดนะครับแล้วผมก็กลับก็ขน ขนพวกโต๊ะกลับมาอยู่อยู่บ้านที่จอมทองนะครับก็ได้มาเช่าที่จอมทองก็ได้มาเช่าที่จอมทองไว้แล้วก็ จากการที่ซื้อโต๊ะโต๊ะที่เมอรี่คิงมาผมก็ขายไปตัวหนึ่งนะครับขายไปตัวหนึ่งตอนนั้นน่าจะขายไปสักตัวหนึ่งสามพันที่เมอรี่คิงนะครับ แล้วต่อมามาอยู่ที่บ้านก็ขายไปอีกตัวหนึ่ง ก็สอง รู้สึกจะขายไป สองพันห้าร้อย ก็รวมเป็น ห้าพันห้าร้อย นะครับจากทั้งหมดสี่ สี่ตัวที่ผมซื้อจากเมอรี่คิงมา ประมาณ สี่พัน ผมก็ ผมก็ได้กำไรส่วนนี้ไป ประมาณพันกว่าบาทนะครับพันกว่าพันกว่าบาท แล้วก็ที่เหลือ ที่เหลืออยู่เวลานี้สามตัวก็พอถึงงานปีผมผมก็ไปไปงานประจำปีที่วัดอินนะครับ ต่อไปนี้ก็ จบเรื่องนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยว มาฟังเพลงกันต่อเลยนะครับ ก็จะเริ่มจากเพลงนิราศเวียงพิงนะครับขึ้นเหนือขึ้นเหนือไปนิราศเวียงพิงแล้วก็กลับมาล่องใต้นะครับ ครับก็นิราศเวียงพิงก็เป็นผลงานของคุณสิทธิ์โมลการนะครับก็แต่งให้คุณทุนของใจร้องนะครับก็เป็นเพลงฮิตนะครับ โอ้เวียงพิงดังเวียงสวรรค์ สวยกว่าถ้อยคำเสกสรร ที่พันรนาเปรียบเลย แดนไหนอื่นหมื่นแสนบ่แม่นได้เลยเอานี้สุดหาถ้อยเอ่ยเปรียบเลยงามนั้นได้มา หากใครแม้นเที่ยวไปได้เห็นสักคราเขาคงจะจำติดตาตรึงอุรามิเคยเสื่อมคลาย คู่เวียงพิงคือปิงสุดงามสวยอยู่บ่เคยเสื่อมทรามช่างงามซึ้งใจบ่ไหว มีน้ำตก และนกบินร้องก้องไพร ยินเสียงมันแล้วสุขใจ สุขใดบ่มีเปรียบปาน ช่างพาฝัน งามนั้นชวนฉันชื่นชมฉันพลอยคลายความโศกตรมนั่งชมน้ำปิงสุขใจ เมื่อลำน้ำเฮาไปแอวดอยพาเงิบชวนเพลินใจน้อยแอวดอยแสนเพลินกระไร มีน้ำตก และนกบินร้องก้องไพร ยินเสียงมันแล้วสุขใจ สุขใดบ่มีเปรียบปาน โอ้เวียงพิง แม้นฉันจากไปแสนนานแต่ความหมุนเวียนแห่งกาลบ่ได้ทำให้ข้าเลือน ครับเพลงนี้ก็นานาร้องทีนะครับและอีกอย่างหนึ่งไม่มีเนื้อผมก็ร้อง ผมก็ร้องมั่วเลยนะ ร้องร้องมั่ว ร้องร้องผิดร้องถูกนะครับแต่ก็โอเคก็ผ่านไปนะครับ ต่อไปก็เป็นเพลง ไปไปล่องใต้บ้างนะครับล่องใต้กับคุณชัยชนะนะครับเป็นก็เป็นเพลงฮิตนะครับเป็นผลงานของคุณ พยงมุกดานะครับ ล่องใต้ไปตามเสียงเพลง กล่อมบรรเลงเป็นเพลงราวใจ มนรักจากแคว้นแดนถิ่นแห่งกลิ่นบุงามาลัยเมืองใต้ใครเยือนเหมือนท่องวิมาน ล่องใต้ได้เป็นควัน ตา ท่องเที่ยวมาเริงรมสำราญ งามทั้งโคดเขาแนวไพรจับใจห้วยน้องคลองทันเกาะแก่งสถานอันวิไล โอ้ชุมพรขอพรที่แสนสุดดีสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีจึงสุขสดใส นครศรีธรรมราชอยากประกาศพระธรรมเกลิกไกล กระบี่สุดสดใสปักหัวใจให้พี่หมายปอง โอ้ โอ้พังงาคัดอุราให้พี่งงงัน ภูเก็ตเกาะสวรรค์วิลาวันหนึ่งไม่มีสองระนองน้องจ๋าเหมือนน้ำตาของพี่ตกนองเพราะต้องจากน้องจากระนองมาทางน้ำตา โอ้เมืองตรังเหมือนจะยังให้พี่ติดตรึง แต่คิดถึงพัทลุงและสงขลา สตูลปัตตานียะลาโสภีตรึงตรา โอ้ บางนารา มีวาสนาคงมาอีกที ติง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  จากใต้จะไม่ขอลืม เสน่ห์ติดเตือนชั่วเดือนและปี มนรักปักใต้ใจมั่นผูกพันเสมอชีวีตราบชั่วชีพนี้จะมิลืม ครับก็เพลงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ ผมก็ลองร้องไปเรื่อยไม่ไม่ก็อาจจะมีบางตอนนะครับที่ ที่ไม่ค่อยถูกต้องนะครับแต่ก็ ก็ช่างมันครับก็ปล่อยผ่านผ่านไป ก็มาถึง เที่ยวเมืองใต้อีกเพลงหนึ่งนะครับ ลาก่อนบ้านดอนนะครับก็เป็น เพลงที่คุณพนมนพพรร้องเอาไว้นะครับ เพลงนี้น่าจะเป็น ผลงานของคุณเกษมหรือไงนี่ผมก็ไม่แน่ไม่ค่อยแน่ใจนะครับเพราะว่าเพลงนี้ จะจะมาก่อนลาสาวแม่กองแล้วก็ ก็เป็นผลงานของคุณเกษมนะครับ ก็ ผมได้ยินเพลงนี้ผมได้ยินลาก่อนบ้านดอนก่อนแล้วถึงจะมามาเป็นเพลงลาสาวแม่กองนะครับ เสียงคลื่นระงมสาดฟังยามบูดเรือแววคางได้ยินน้องนางกระซิบพร่ำวอน พี่ต้องลาลับจำใจกลับ เมืองนครสุดจะรักอาวรณ์ถึงสาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี ก็จากขวัญตาลา ก่อนเรือจากอ่าวบ้านดอนกลับเมืองนครลาแล้วโชคดี ฝากรอยจูบไว้ เป็นคำมันที่แทนวจีจะกลับมารับคนดีไปเที่ยวงานปียามเทศกาล ชมงานนครศรีธรรมราชเมืองของพี่สวยงามประหลาด มีองค์พระธาตุสูงล้ำตระการ องค์พระเจดีย์ทรงเป็นสักขีพยานให้เราสองคลองกัน อย่าลืมสัมพันธ์รักมันคงไว้ เห็นเกาะพะงันวา เว ไกลจากฝั่ง ทะเลสุดจะคะเนใจน้องอย่างไร หากเรือลาลับพาพี่กลับสิชนบ้านไกลโปรดคอยรับจดหมาย ซึ่งเขียนจากชายหนุ่มเมืองนคร ครับก็ ไป ใต้ไปเมืองใต้สองเพลงนะครับก็กลับมาที่อีสานนะครับ กลับมาที่อีสานก็มาฟัง ชัยภูมิบ้านพี่นะครับชัยภูมิบ้านพี่ก็เป็นผลงานของพี่เพลินนะครับ ลองไว้น่าจะเป็นผลงานของคุณสงเคราะห์นะครับแต่งให้พี่เพลินลองนะครับ ชัยภูมิมีรถยนต์แล่นผ่าน จักรยานสามล้อมอเตอร์ไซค์ชัยภูมิบ่ไกลบ่ไกลถ้านั่งรถไฟก็ต้องไปต่อรถยนต์ เครื่องบินก็เคยบินมาวนบินมาวนอีตอนทำฝนเทียมไป น้ำบ่อไปน้ำบ่อสิไปน้ำพี่บ่อ ไหว้เจ้าพ่อละยางเลียบลอดคลองสากลงน้องเหยียบหางปลาเข้าเสาก็อย่าสิกำขากระต่ายเออเออเออโอ้โหโอ้โห โอ้โหชัยภูมินี่เอ่ย ชัยภูมินั้นก็มีของแปลกผู้แฝกผู้พระตาตนเสียงน้ำตกดังโยนโยนน้ำตกตาตนไปเที่ยวไหมแก้มแดง หน้าฝนตาตนนั้นตกแรง ถึงหน้าแล้งบ่มีน้ำจากหน่อยถึงหน้าแล้งบ่มีน้ำจากหน่อยไป น้ำบ่อไปน้ำบ่อสิไปน้ำพี่บ่อ จับปลาคอมาต้มใส่หัวปลีข้างบ้านพี่ละดินดังน้ำชุ่ม ปลาทุบอนก็คือแค่แกงหางเออเออเออโอ้โหโอ้โห โอ้โหชัยภูมินี่เอ่ย ชัยภูมิแม่น้ำชีไหลผ่าน ชาวบ้านทำไร่ไถนา ปลูกปอปลูกมันถั่วงาแต่ต้นกัญชาบ่ได้ปลูกมันเกิดเอง ค่ำลงก็ได้ยินเสียงเพลงเสียงอีเพลงเสียงแคนตะแล่นแตรเสียงอีเพลงเสียงแคนตะแล่นแตรไป น้ำบ่อไปน้ำบ่อสิไปน้ำพี่บ่อ เมืองเจ้าพ่อน่ะเหลือเฟือทุกอย่างเฮ็ดกระด้างละดอกตอกระดง อย่างลงทงเสียบแต่หลังเต้าเออเออเออโอ้โห โอ้โหชัยภูมินี่เอ่ย ครับ ต่อจากชัยภูมินะครับก็อีสานที่รักนะครับอีกเพลงหนึ่งนะครับ อีสานที่รักก็คุณสุเทพก็ร้องเอาไว้นะครับ โอโอละเนอเพลินใจเมื่อไปอีสานทุกตรมดินจมพ้นผ่านเที่ยวแดนอีสานถิ่นนี้ ออกจากเมืองกรุงมุ่งเลยสระบุรีอำเภอสาวให้นั้นนี่มีสาวร้องไห้จริงหรือ ราชสีมาช่างงามจับตาจับใจ ทุกคนมีความรักใคร สุขใจดังเขาเล่าลือ โอขอนแก่นเอ่ยมิเคยหมายมั่นก็คือ เจอคนงามสมชื่อ